สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ เควส กิจกรรม แฮงเอ้าท์ ของซายุนะครับอ่าก็วิธีทำนะครับเราต้องทำ เควส ประจำวันนะครับ สี่ วัน แล้วก็แลกเป็นกุญแจนะครับอ่าเอามาปลดล็อก เควส ของซายุนะครับอ่าก็จะมีตอนจบทั้งหมด หก แบบนะครับ เกณฑ์ก็จะเอ่อบอกเป็นทางแยกตอนจบแต่ละแบบนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับสำหรับใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องก็แนะนำให้ทำเองนะครับอ่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มรับเควสกันเลยอ่าถึงตรงนี้นะครับก็จะมีทางแยกแล้วนะครับสองทางนะครับ ก็คือตอบแบบรู้สึกวางใจ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเราจะตอบแบบตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะวางใจได้นะอ่าก็เดี๋ยวเรามาตอบแบบรู้สึกวางใจก่อนนะครับอืมถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางแยกอีกสามทางนะครับอ่าก็ให้ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยซายุสนใจเรื่องความสูงก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับมันก็จะแยกตอนจบไปอีกสองแบบเหมือนกันนะครับอ่าก็อันนี้ให้เราเลือกนอนอย่างเดียวไม่ทำให้สูงขึ้นนะครับอ่าคุยกับซายุหลังจากทานอาหารเสร็จนะครับ ถึงตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแยกตอนจบอีกสองแบบนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราจะตอบว่าซายุอ่ะอยากจะทำต่อไหมนะครับอ่าอ่าหลังจากที่เราพาซายุมากินอาหารรอบสองนะครับอ่าพี่มิโกะก็จะมาเจอซายุแล้วก็จับซายุไปทำงานต่อนะครับอ่าก็จะจบเป็นเส้นเรื่องตอนที่หนึ่งนะครับอ่าต่อมานะครับวิธีจบแบบตอนจบที่สองนะครับแล้วก็กลับมารับเควสตรงที่แผนการชาร์จพลังนะครับอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมารับเควสกันต่อนะครับอ่าถึงตรงนี้นะครับหลังจากที่เรากินอาหารรอบแรกเสร็จนะครับอ่าก็จะเป็นการแยกตอนจบอีกสองแบบเหมือนกันนะครับเราก็มาเลือกแบบที่สองนะครับอ่าการกินแบบเยอะๆเนี่ยอาจจะส่งผลไม่ดีต่อร่างกายนะครับอ่าอ่าตอนจบแบบที่สองนะครับหลังจากที่เราพาซายุไปออกกำลังกายนะครับอ่าเสร็จปุ๊บเราก็พาซายุเนี่ยมาเดินเล่นในที่สูงๆนะครับเพื่อย่อยอาหารแล้วก็จะจบแบบตอนจบที่สองนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นการจบแบบที่สามนะครับอ่าเราก็กลับมารับเควสนี้เลยนะครับอ่ายอมให้จับแต่โดยดีนะครับอ่าถึงตรงนี้นะครับให้เราตอบว่าซายุเนี่ยสนใจเรื่องความสูงเหมือนเดิมนะครับอ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางแยกตอนจบไปอีกนะครับอ่าก็ให้เราตอบว่าการนอนของซายุเนี่ยยังไม่พอนะครับทำให้ซายุเนี่ยไม่สูงขึ้นนะครับอ่าอันที่สองนะครับ หลังจากที่เราหาที่นอนให้กับซายุนะครับสุดท้ายเนี่ยพี่มิโกะก็จะตามมาเจอนะครับแล้วซายุก็จะหลบหนีไปนะครับอ่าก็จะเป็นตอนจบในแบบที่สามนะครับ ตอนจบแบบที่สี่นะครับเราก็ย้อนกลับมาที่ยอมให้จับแต่โดยดีนะครับอ่าแล้วกดเล่นเกมต่อครับ ตรงนี้นะครับก็จะแยกตอนจบไปอีกสองทางอีกแล้วนะครับให้เราตอบว่าตอนนี้เนี่ยซายุดูง่วงมากนะแต่โดดงานก็ไม่ดีนะครับอ่า ตอนจบแบบที่สี่นะครับก็คือหลังจากที่เราพาซายุไปฝึกวิชาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาในจุดพักผ่อนของซายุนะครับแล้วก็มาให้อาหารจิ้งจอกนะครับอ่าก็จะเป็นการจบแบบที่สี่นะครับ ตอนจบแบบที่ห้านะครับเราก็มาเริ่มเควสที่ สุมาสึแบนนะครับอ่ามาแล้วนะครับเราก็กดเล่นเกมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราตอบว่า จะตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับถึงจะวางใจได้นะครับอ่าข้อนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราตอบว่าลองพูดมาสิอย่าโกหกเชียวนะ หลังจากที่เราช่วยน้องโกโตมิเสร็จนะครับก็จะเป็นตอนจบในแบบที่ห้านะครับอ่าซายุก็จะ กลับไปพักผ่อนกับนักเดินทางนะครับอ่า ตอนจบแบบที่หกนะครับเราก็กลับมารับเควสแผนซ้อนแผนนะครับ ตรงนี้นะครับตอบว่า ไม่อยากฟังไปอธิบายให้คนสำนักยาชิโร่เองนะครับอ่า ตอนจบแบบที่หกนะครับแล้วก็ตอบคำถามตามเควสมาเรื่อยๆนะครับตอบอะไรก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรม แฮงเอ้าท์ ของซายุนะครับอ่าก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้จักตัวละครมากขึ้นนะครับได้ไปออกเดทกับตัวละครนะครับอ่าก็เก้นก็ไม่ได้ทำคลิป ทำเควสให้ดูแบบละเอียดนะครับเป็นแบบว่าทางแยกเป็นตอนจบในแต่ละแบบไปเลยนะครับอ่าสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องแนะนำให้ทำเควสเองนะครับแล้วก็ดูคลิปของเก้นเป็น ทางแยกของเนื้อเรื่องตอนจบแต่ละตอนไปนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ถามเก้นใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ